ยาโมนูพิราเวียครับอาจารย์ ยาโมนูพิราเวียเนี่ยเขาเคลมถึงขนาดว่านี่คือยารักษาโควิดตัวแรกของโลก มันขนาดนั้นเลยไหมฮะอาจารย์ เราสามารถพูดได้เต็มปากเลยไหมฮะว่ากินปุ๊บรักษาโควิดเลยครับอาจารย์
คือ ก็ไม่เชิงเสมอไปนะครับ จริงๆแล้วโมโนพิลาเวียจริงๆแล้วเป็นหลักการหน้าตาคล้ายๆกับตัวที่เป็นยาฟาวิพิลาเวียที่เราที่เราใช้อยู่นี่แหละครับ
อืม
แล้วก็
ครับ
หลักการเหมือนกับตัวยาเรมดิซิเวียที่ที่เราได้ยินว่ามีคนใช้อยู่เหมือนกันก่อนหน้านี้เรมดิซิเวียเนี่ยจริงๆแล้วเป็นยาที่ดีนะครับ
อืม
แต่เรมดิซิเวียใช้ยาก เพราะว่าเป็นยาที่ต้องใช้โดยวิธีการฉีด ฉีดเข้าเส้นเลือด
อืม
ให้กระแสเลือดพายาไป
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเราอยู่ที่บ้านนะครับ เราจะใช้เรมดิซิเวียไม่ได้ เพราะว่าเราต้องใช้ที่โรงพยาบาล ต้องให้คุณหมอหรือพยาบาลเนี่ยนำยาเนี่ยเข้าเส้นเลือดของเรา เพราะฉะนั้นมันจะเป็นยาที่ใช้ยาก แต่ยาข้อดีของโมนูพิลาเวียเนี่ยมันเป็นยากิน
อืม
พอเป็นยากินแล้วเนี่ย
อืม
มันใช้ง่าย นี่คือนี่คือข้อจุดเปลี่ยนที่หลายๆคนมองว่ายาตัวนี้จะมีประโยชน์ต่อการที่เราจะควบคุมการการแพร่กระจายของไวรัสโควิด สิบเก้า ต่อไปได้ดี ทำไมถึงถึงเป็นอย่างนั้นนะครับ
ครับ
เพราะว่า
อืม
ถ้าเกิดเราเปรียบเทียบโมโนพิลาเวียเนี่ยกับฟาวิพิลาเวีย อันนี้มันจะมีความแตกต่างอยู่นะครับ
ครับ
หลักการเนี่ยการทำงานมันจะคล้ายกัน ทั้งสองตัวเนี่ยมันจะเป็นเป็นสารตัวหนึ่งที่อ่ามันจะไปยับยั้งการเพิ่มปริมาณสารพันธุกรรมของไวรัส
อืม
แต่ตัวถ้าเกิดเราเราเรียนตอนชีวะตอนม.ปลายถ้าเราจำได้
ครับ
เรามีเบสสี่ตัวต่อกันไปเรื่อยกันในการสร้างตัว
ครับ
เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ไปเรื่อยๆเนี่ยจะเป็นคล้ายๆเราจะเอาเบส
ครับ
A A T C G A T มันเป็นเป็นเป็นตัวรหัสตัวอักษรของการรหัสของ ดี เอ็น เอ แต่ถ้าเกิดเป็นอาร์
ครับ
เอ็น เอ มันจะเป็น A U C G ไปเรื่อยๆ นี่คือไวรัสเวลามันเวลามันเพิ่มจำนวนในร่างกายของเราเนี่ยไวรัสจะใช้ ใช้สิ่งต่างๆเหล่านั้นนะในร่างที่ร่างกายของเรา จำลองตัวเองของเขาออกมา เพราะฉะนั้น
อืม
ไวรัสสร้างเองไม่ได้หรอก มันต้องอาศัย host ก็คือร่างกายเรานี่แหละ ก็คือมันก็จะไปขโมยเอาสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะมาสร้างสารพันธุกรรมของมันเอง
ครับ อืม
ยาตัวนี้เป็นเป็นการเลียนแบบให้ไวรัสมองไม่เห็นว่าสิ่งที่มันขโมยเข้ามาแล้วมันใส่ไปในร่างกายเข้าไปในตัวสารพันธุกรรมของมันเนี่ยมันจริงๆแล้วมันไม่ใช่เบสแต่มันเป็นยา
อืม
ยาฟาวิพิลาเวียเนี่ยมันคือสร้างเลียนแบบมาพอมันนำมาใส่ปั๊บเนี่ยไวรัสมันจะหยุดเพราะว่ามันไปต่อไม่ได้นั่นก็คือวิธีการที่ในการยับยั้งว่าพอมันไปต่อไม่ได้มันก็เลยสร้างสร้างพันธุกรรมไปต่อไม่ได้เนี่ยมันก็จะตายไป
อา ครับ
แต่ไวรัสโคโรนาไวรัสเนี่ยมันฉลาดมันไม่เหมือนกับไวรัสตัวอื่น
อือฮึ
มันฉลาดตรงที่ว่าพอมันจับได้ว่ามันไปเอายาฟาวิพิลาเวียเข้ามาใส่เนี่ยมันจะมีกลไกบางอย่างเอาออก เอายาเอาเอาสิ่งที่เอายาเอาออกแล้วมันก็ไปของมันต่อได้เพราะฉะนั้น
อา
ยาจึงไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ได้ไม่ผลดีพอเท่าไหร่เพราะว่ากลไกอันเนี้ยมันทำให้ไวรัสมันจับได้แล้วมันมองเห็นว่าว่า
อืม
เออร่างเออร่างกายเราเอายามาใส่แทนที่จะเอาเป็นตัวเบสที่มันจะเอาไปสร้างเป็นปกติโดยธรรมชาติแต่
ครับ
ตัวโมโนพิลาเวียเนี่ยมัน มันเอามาต่อได้โดยที่มันไม่หยุดคือร่างไวรัสมันมองไม่เห็นนะครับคือมันใส่แล้วมันก็ต่อต่อมันก็เป็นเป็นสาย
อืม ครับ
อาร์ เอ็น เอ ปกติแต่มันเป็นการเพิ่มความสามารถของการกลายพันธุ์ของไวรัสอันนี้พูดอาจจะน่ากลัวนะมันเพิ่มการกลายพันธุ์แต่มันเป็นการกลายพันธุ์แบบทั้งตัวของไวรัสเลย
อือ ๆๆ
ไวรัสกลายพันธุ์ทั้งตัวเนี่ยไวรัสไม่ชอบเพราะว่าเป็นการกลายพันธุ์แบบสเปะสปะสเปะสปะหมายความว่าโปรตีนบางอย่างที่ไวรัสมันต้องการที่จะเก็บไว้ว่าอย่าไปยุ่งกับมันนะถ้ามันเปลี่ยนแล้วเนี่ยไวรัสมันจะไปไม่ได้มันจะไม่ค่อยกลายพันธุ์แต่ยาตัวนี้มันเป็นการเพิ่มการเกิดให้เกิดการกลายพันธุ์ทั้งตัวของไวรัสเลยถ้ามันเกิดการกลายพันธุ์ทั้งตัวแบบนี้ไวรัสมันจะไปต่อไม่ได้เพราะมันไปทำลายหน้าที่ของโปรตีนต่างๆที่ไวรัสใช้ในการอยู่รอด
ครับ อืม เออ อ๋อ
เข้าใจฮะเพราะว่า
ครับ
ยาตัวนี้เป็นการเร่งให้เกิดการกลายพันธุ์ซึ่งซึ่งการกลายพันธุ์มากเกินไปของไวรัสทำให้ไวรัสไปต่อไม่ได้เพราะฉะนั้นเวลากินเข้าไปเนี่ยไวรัสมันจะเกิดการกลายพันธุ์ตลอดเวลาเลยพอมันกลายมันมันก็กลายเป็นเป็นไวรัสพิการเพราะว่าสิ่งต่างๆที่มันสมควรที่จะต้องเก็บเอาไว้ว่าห้ามยุ่งกับตรงนี้นะไปกลายพันธุ์ตัวตำแหน่งอื่นเช่นตำแหน่งโปรตีนหนามหรืออะไรที่เรากลัวกันเนี่ยไอ้พวกเอนไซม์สำคัญสำคัญเนี่ยอย่ามายุ่งกับฉันเพราะว่าฉันต้องเก็บตัวนี้ไว้เพราะว่าหน้าที่ของมันคือฉันจะต้องอยู่รอดแต่ยาตัวนี้ไปสร้างความเสียหายให้กับโปรตีนทุกอย่างของไวรัสหมดพอมันการกลายพันธุ์ไปมันก็คือจบเพราะฉะนั้นนี่คือยาตัวนี้ในหลักการที่ผมคิดว่ามันค่อนข้างชาญฉลาดในการที่จะเอามาใช้เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้ยาตัวนี้ถ้าเราใช้ตอนเริ่มต้นของการของการเป็นโรคเนี่ยมันจะมันจะช่วยได้เยอะๆเพราะว่าไวรัสมันจะไปต่อไม่ได้
อ๋อ อืม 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 ครับ อืม ครับ อันนี้ อันนี้ผมผม
มันจะ
ผมแทรกอาจารย์นิดหนึ่งนะ พอดีมีคุณผู้ชมถามมาด้วย แล้วผมเองก็สงสัยเหมือนกัน คือไอ้ตัวโมนูพิราเวียร์เนี่ย เราใช้รักษาเมื่อเป็นโควิดไปแล้วถูกต้องไหมครับ?
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าว ไม่ใช่เหรอครับ?
ถ้าเกิดเราถ้าเกิดเราปอดอักเสบไปแล้วเนี่ยยาตัวนี้รักษาไม่ได้นะครับ
อา
ยาตัวนี้ ว่าเราเราเริ่มติดเชื้อมาแล้วเรามีความเสี่ยงเข้ามาเราเริ่มมีอาการเจ็บคออันนี้รักษาได้รักษาได้
ครับ
จะป้องกันไม่ให้อาการเจ็บคอเนี่ยมันลงไปถึงปอดแล้วทำให้มีอาการปอดอักเสบรุนแรงมันเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดอาการปอดอักเสบที่รุนแรงเพราะว่า
อืม อืม
มันเป็นช่วงเฟสที่ไวรัสกำลังเพิ่มปริมาณของตัวเองในร่างกายของเราแต่ถ้าร่างกายของเราเนี่ยปล่อยให้ไวรัสเพิ่มปริมาณจนไม่มียารักษาจนมันไม่มียาไปป้องกันเนี่ยแล้วมันไปลงไปในปอดแล้วเนี่ยมันจะเป็นการเกิดเกิดโรคโควิดที่ทำให้ปอดอักเสบมันไม่ได้เกิดจากไวรัสละมันเป็นอาการที่ร่างกายของเราเนี่ยต่อต้านต่อต้านขึ้นมามันเป็นกระบวนการที่ร่างกายเราเหมือนกับว่าปกติแล้วถ้าเกิดไวรัสเนี่ยใช้ใช้ปืนยิงมันก็ตายละเช่นเอาเอาปืนเล็กๆเนี่ยยิงมันก็ตายแต่ร่างกายเราเห็นตอนช่วง
ครับ อา
stage ที่เราติดเชื้อนะครับร่างกายเราจะเอาเอาเอาระเบิด missile ออกมายิงเอาปืนใหญ่ออกมายิงเนี่ยตู้มทำให้ปอดเราถูกทำลายหมดนั่นเป็นลักษณะของภูมิคุ้มกันของร่างกายเราทำลายตัวเองอันนั้นยาตัวนี้รักษาไม่ได้เพราะฉะนั้น
ครับ อืม อืม
เอ่อการใช้ยาตัวนี้เขาจึงบอกว่าต้องใช้ยาในช่วงเริ่มต้นของการของการติดเชื้อเพราะว่าเราไป
อืม
ไประงับการหรือไปยับยั้งการแพร่กระจายของไวรัสหรือเพิ่มจำนวนของไวรัสแต่ถ้าเกิดเราปล่อยให้คนเข้าโรงพยาบาลปอดติดเชื้อไปแล้วเนี่ยต้องรักษาด้วยวิธีอื่น
ครับ
ก็ต้องเป็นยากดภูมิคุ้มกัน
อ๋อ
หรืออะไรที่ร่างกายของเราเนี่ยสร้างภูมิคุ้มกันเข้ามาทำลายร่างกายเราเองเพราะฉะนั้นมันจะเป็นสอง
ครับ
step ของโรคที่เราต้องต้องระวังเพราะจะเห็นว่ายาตัวนี้จะเห็นว่าคนบางคนก็ยังเสียชีวิตอยู่เป็นเพราะว่าเป็นเพราะว่าเขาให้ยาช้าไปแล้วไวรัสไปเพิ่มปริมาณจนร่างกายของเราเนี่ย
อืมๆ อืม อ๋อ
สร้างสารต่างๆออกมาทำให้ปอดของเราอักเสบแล้วก็มีอาการติดเชื้อในปอดที่รุนแรงขึ้นมา
ครับงั้นงั้นหมายความ
มันไม่ได้เกิดจากไวรัสทำให้ร่างกายเรา
ครับ งั้น งั้น งั้นหมายความว่า ยาโมนูพิราเวียร์เนี่ย ถ้าผมฟังจากที่อาจารย์เล่าเนี่ย หมายถึงว่าต้องใช้กับผู้ป่วยอาการสีเขียวที่ตรวจพบเจอเชื้อในช่วงแรก อย่างนี้ถูกต้องไหมฮะ
จะดีมากๆจะดีมากๆเลยครับถ้าเกิดว่าเราเราตรวจ เอ ที เค เจอแล้วเรายังไม่มีอาการอะไรรุนแรงแล้วเราให้ยาเลยเร็วเนี่ยคนนั้นจะปลอดภัยคนนั้นจะหายแล้วก็หายได้ไวมาก
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอาการสีเหลืองหรืออาการสีแดงแล้วมีอาการปอดติดเชื้อแล้วเนี่ยต้องใช้วิธีอื่นในการรักษายาตัวนี้จะมีผลต่อการรักษาที่น้อยลงเพราะว่าเราจะไม่ได้ไป
ครับ อืม
ไปจัดการไวรัสและเราต้องจัดการที่ปอดแล้วเพราะว่าปอดเราอักเสบ ปอดอักเสบไม่ได้เกิดจากไวรัสมันเกิดจากร่างกายของเราทำให้ปอดเราอักเสบ
ครับ อืม อ๋อ งั้น งั้น งั้นหมายความว่า หมายความว่ากินเพื่อป้องกัน อันเนี้ยไม่ใช่ ถูกต้องไหมฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับป้องกันคือวัคซีนรักษาคือยา
อา อา
นะอันนี้
ครับ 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 ทีนี้อาจารย์ครับ ตัวประสิทธิภาพของโมนูพิราเวียเนี่ย ที่ออกมาจากงานวิจัยหรือการทดลองเนี่ย อยากให้อาจารย์สรุปคร่าวๆว่ามันดีขนาดไหน แล้วมันดีกว่าฟาวิพิราเวียแค่ไหนครับอาจารย์ที่เราใช้อยู่กันในปัจจุบัน
คือจริงๆแล้วยายาฟาวิพิราเวียมันมีการไม่ยังไม่มีการทดสอบในเฟสสามที่ที่เราค่อนข้างเห็นชัดเจนแต่ตัวยาโมโนพิราเวียนะครับมันมีผลเฟสสามออกมาโดย
อืม
เราเห็นเลยว่ามันมีประสิทธิภาพในการป้องกันการป่วยหนักอาการและก็ติดเชื้อจนเสียชีวิตเนี่ยถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งลักษณะแบบนี้ค่อนข้างชัดเลยครับว่าตัวประสิทธิภาพของยาเนี่ยดูเหมือนจะเป็นตัวสามารถที่จะทำให้เราป้องกันการติดเชื้อแบบรุนแรงได้ดีในกรณีของคนที่
ครับ อืม
ไม่มีภูมิคุ้มกันจากวัคซีนมาช่วยจะช่วยได้เยอะเลยครับแต่กรณีของคนที่มีภูมิคุ้มกันจากวัคซีนมาแล้วด้วยแล้วเกิดติดเชื้อเข้ามาแล้วมีอาการปอดติดเชื้อได้เนี่ย
ครับ
ภูมิคุ้มกันจากวัคซีนจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยป้องช่วยช่วยในการรักษาตัวเองของร่างกายด้วยประกอบกับยาตัวนี้จะเป็นช่วยให้ไวรัสมีปริมาณน้อยลงเพราะฉะนั้นทั้งยาและวัคซีนมาผสมกันเนี่ยก็จะทำให้การรักษาโควิด
อืม ครับ
สิบเก้า ต่อไปในอนาคตเนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพที่สูงขึ้นไม่ใช่เพราะว่า
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เนี่ยมันจะเป็นตัวเลขที่อยู่บนสมมติฐานที่ว่าคนคนนั้นยังไม่มีภูมิคุ้มกัน ยังไม่มีวัคซีนเลยแต่ตอนนี้เรามีวัคซีนแล้ว
อื มครับครับ
มันจะบวกเข้ามาอีกจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เป็นคอมโบรวมพลังกัน
เพราะฉะนั้น ถูกถูกต้องครับถูกต้องเพราะฉะนั้นมาจากกลายเป็น เก้าสิบ อาจจะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าต่อไปนี้เราอาจจะไม่เห็นคน
เออ
ได้รับวัคซีนมีภูมิจากวัคซีนแล้วเราใช้ยาตัวนี้ด้วยเนี่ยอาจจะไม่มีใครเสียชีวิตจากโควิด
ครับ
สิบเก้า จากสายพันธุ์ปัจจุบันนะครับ
เออ ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในสิ่งที่เราคุยกันเมื่อกี้อาจารย์ได้แยบขึ้นมานิดนึงแล้วว่าโอเคพอมีข่าวดีขึ้นมาแต่ก็ต้องไปดูด้วยว่าความต้องการมันก็จะถาโถมมาที่ยาตัวนี้แล้ววันนี้มันก็มีข่าวออกมาครับอาจารย์ว่าอย่างสาธารณสุขของเราเนี่ยก็ได้เตรียมความพร้อมล่วงหน้าด้วยการเจรจาเอาไว้เบื้องต้นก็คือสำหรับรักษาผู้ป่วยในไทยเนี่ย สองแสน คนตัวเลขตรงนี้ในมุมมองของอาจารย์คิดว่ามันโอเคไหมฮะมันมากไปมันน้อยไปเพราะว่ามีบางคนพอเห็นข่าวนี้ก็บอกเอ้าทำไมเราไม่สั่งมาเยอะๆเลยล่ะในเมื่อยาเนี่ยมันดีอาจารย์คิดเห็นยังไงฮะ
คือ ก็ดูดูเหมือนจะน้อยนะครับเพราะประชากรไทยเราหกสิบล้านคนแต่แต่จริงๆแล้วยาตัวนี้มีความต้องการสูงมากถ้าเกิดดูราคาของยาตอนนี้คิดว่ายาตัวนี้มีน่าจะราคาแพงกว่าฟาวิพิลาเวียน่าจะถึงประมาณยี่สิบเท่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราคิดว่ายี่สิบเท่าของฟาวิพิลาเวีย
ครับ โอ้
สองแสน ก็คือประชากรสองล้านคนที่จะได้ยาฟาวิพิลาเวียเราต้องเอาเงินตรงนั้นมาซื้อยาตัวนี้ผมว่ามันเป็นกลไกของตลาดและความต้องการของของโลกอะครับที่อยากจะได้ยาตัวนี้มาแต่ถามว่าทุกคนจำเป็นต้องได้ยาตัวนี้ไหมจากการที่เรามีภูมิคุ้มกันจากวัคซีนที่เราฉีดไปแล้วเนี่ยครับผมว่า
อืม
สองแสน คนยังเป็นเป็นตัวเลขที่ที่ดูดีนะครับผมว่าถ้าเกิดรับเข้ามาได้ผมว่ายังเป็นอะไรที่ สามารถที่จะช่วยประเทศไทยได้เยอะเพราะว่าจากคนที่กลุ่มเสี่ยงจริงๆโดยเฉพาะคุณตาคุณยายที่มีความเสี่ยงจากการที่จะติดเชื้ออาการรุนแรงเนี่ยสมควรได้ยาตัวนี้เป็นอย่างยิ่งเพราะว่าคนกลุ่มคนกลุ่มเสี่ยงเหล่านี้จะมีโอกาสที่จะติดเชื้อแล้วก็มีอาการมันจะเป็นปอดอักเสบได้ถึงแม้ว่าจะมีภูมิจากวัคซีนมาแล้วนะครับ
ครับ อืม อืม
ประชากรส่วนใหญ่ที่ได้รับวัคซีนมาแล้วอาจจะเป็นฉีดฉีดไข้มาหรือจะเป็นการกระตุ้นเข็มที่สามมาแล้วนะครับผมว่าโอกาสที่เราจะเป็นต้องใช้ยาตัวนี้อาจจะไม่มีความจำเป็น